สวัสดีครับพี่น้องผมนกเขาใหญ่สายคลองมือนี้กะ มาต่อกับกับทีมงานสายคลอง อาจารย์ป๊อบอาจารย์แหม่ม อาจารย์ใหญ่ยักษ์สีมาบ่มือนี้บ่มานี่บ่ได้หัวได้แท้ ฮึม เอาพี่น้องผมให้เบิ่งครับหมายอ่างสระบุรี นี่ครับพี่น้อง มันที่บินอยู่นี่แหละผมมางดก่อน นี่มันอยู่ต้นไผ่นี่ โอ้แหละจับอยู่ยอดพุ่นน่ะบ่ยอมลง ผมว่าสิใส่ต้นนี้เลยนี่ มื้อนี้เอาเถนอาจารย์คุณมามื้อนี้ อืมค้อนที่ขาด พูดเลยผู้เรียกเอาเรียกเอาได้งามๆนี่ป่น ไปไปไป อาจารย์แมวเอาไปใส่ไหม ใส่บ่
ใจเย็น ใจเย็นหาแนวแซมพะเนี่ยดิ
นี่นะเนี่ยใส่มีอะไร มาไกลเองว่าไปใส่มา
เจ้าได้บ่ล่ะ
โอ้ยผมมีใบปลอมมาแล้วแต่ว่าปกติผมไม่ใส่ใบปลอมดอกมื้อนี้ว่ามาเล่นปลาผมก็เลยใส่
อ้าว
นกเอามาจากไหนนะ
นกก็อยู่แถวนี้แหละปทุมนี่แหละไม่ไปไหนหรอกเล่นนกไม่เล่นนกจังหวัดอื่นหรอก
เออเล่นแต่นกปทุมเลย
เออมันถึงรู้มันต้องพูดไทยกันรู้เรื่องกันไม่ต้องบ้านเรามาคุยกันไม่รู้เรื่อง
มันเว้าเว้ากันไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออ
ไอ้ไอ้อย่างว่าไอ้เอานกมาจากอีสานมาเล่นปทุมคุยกันคนละภาษานกไม่เข้าอ่ะ
โอ้ยก็คุยภาษาลาวกับภาษาไทยเนาะ
เดี๋ยวเตะเราข้าวเจ้าอีก
เออ
คุยกันไม่รู้เรื่องนะ
เอาพี่น้องนี่แหละดิค้างคะเนียจัง
ยืนเถียงยืนคุยถามกันอยู่นั่นแหละถามกันไม่รู้เรื่องสักที
ไปเหยียบก็ไปเหยียบไปที
เออยืนถามกันอยู่
มันก็จะอะไรเกาะอะไรเกาะอยู่ตรงนั้นแหละ
เทวานต้องหัดพูดไทยนะลูก ถ้าไปอยู่บุรีรัมย์ไม่พูดเขมรเลยเด้
ตกไปใหญ่แล้ว
สวยเลยวะ
ฮะ
ออกสวยเลย
มาอยู่มาอยู่ไทยโดน มาอยู่ไทยโดนแชมป์ มาอยู่บุรีรัมย์อีกบ่เนี่ย
อืม
ยังยังไม่เคยไปเที่ยวบุรีรัมย์เลยนะเชวานเนี่ย ไม่มีโอกาสไปสักที
สอนภาษาบุรีรัมย์หน่อยสิ กาแฟตอนเช้าเอาเขมรนะ
เอา
กินกาแฟตอนเช้าพูดว่าไง
มันก็กาแฟมันไทยนี่แหละ
ไม่ใช่มันต้องมันต้องมาแจ้งไม่ให้เหรอ
มันต้องมา
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ใช่ไหม
มันก็เป๊ะมันก็เพี้ยเพี้ยนเพี้ยนนะเดี๋ยวนึงอาจารย์
เนี่ย
ก็ได้เพี้ยนหลาย ตกใจ
ไม่แกะกล่อง
นักเลี้ยงนี่ลมผ่าเอ้ยลมผ่าป๊บอีกขันปั๊บเลยบักฮาเนี่ยจักมันเป็นจังไหน
จะผ่าน
ก็ผ่านี่คือแจ้งอาจารย์ทุนหัวรอเลยโอ้นักเลี้ยงเลยนักเลี้ยงในลมผ่าเอาเอื่น ครับ มื้อนี้เอาเถนอาจารย์ทุนมาเลยมื้อนี้ กาว่าหวังอีขาดอ้างอยู่ดิ
สิได้อ้างนี่สิได้แองนะ
เออจะกี่ได้อ้างเลยว่าอ้างอ้างชิ้นเม็ดเลยเจ้ามื้อนี้ได้ครบแล้วมื้อนี้
มันครบแล้วสิ
อืมนี่ครับเจ้าบุญโฮม
ชนนี่ครับ
เอาชนยังไงอันนี้สระบุรี เจ้าบุญโฮมอาจารย์แหม่มครับ นกต่อเจ้าประจำทุกอาทิตย์
ขาประจำ
ขาประจำ
เพราะมีตัวเดียว
สายนี้เขาเล่นสายนี้บ่เล่นหลายครับพี่น้องเล่นตัวเดียว
เพราะผมมีเวลาเล่น
<laughs> อ่ะ
เฮ้ย จัด
นกของจัน ของเจ็ดเม็ดนี่แหละ นี่ผมใส่ตัวนี้ ยังไงไปเกาะไปนี่กันเลย เห็นปะไปนี่ ตัวไหน ตัวไหนมันสุกนั่นโพด พี่น้อง ส่งกาแฟ สู่กินครับวันนี้ อันนี้บดมาแบบใหม่ละ มันเก่ามัน มันเกินไป หอมๆครับพี่น้องหอมๆ กาแฟหอมๆ ครับพี่น้องวันนี้ก็ไม้สระบุรีไม้สระบุรี กาแฟครับ
เหี่ยวอะพี่
นะ
เหี่ยว
ไหน
บินไปนู่นแล้ว บินคันหัวเชวานไป เขาชวาเข้าแล้ว ไม่เข้า มันขันมันนะ
ขันไงเสียงมันขัน
นี่เหรอเสียงเล็กๆนี่เหรอ เนี่ย เลยทางโน้นมานะวะ
หืม
มาแล้ว ทีมงานพี่วิว
ใส่ตรงไหนวะ นี่ครับ บางๆอ่อนๆเลยพี่น้อง บรรยากาศ ทุ่งนาครับ นี่ก็ทุ่งนาป่าข้าวครับเซียนป๊อป
เขากำลังเหลืองเลยนะ
อืมเขากำลังเหลียงใส่ตรงไหนครับเซียน ตัวนี้นะ
ต้นเตี้ยๆเนี่ย
ตัวนี้ครับกับชัยวานนกประจำค่าย อันนู้นอาจารย์แหม่มครับคิดว่านกจะเข้าแล้ว โอ้ผู้ใดโทรมาอีกกำลังถ่ายรูปอยู่ไหม หอมครับหอมหอม เอากลับมาลิ้นเอา เอาไหม
ไม่เอาอะ
ฮะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว เอาอ่อนๆเอง
ไปทางนี้ดีกว่า
ครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ย
นั่นน่ะได้ยินเสียง
นู่นนู่น
ตาตาตา
น่ะไอ้พุ่มพุ่มนั้นแน่เลย
นั่นแหละแก้วนั่นแหละคุณใส่แก้วใส่ ฮะ เอานั่นแหละ ตะกร้าตะกร้า
ดีเลยบ่อาจารย์
ลิ้นเลยลิ้นเลย
เนี่ยมันใส่แถวไปได้ไปเนี่ยแถว
นะ
มันต้องคามคานทางโน้นมา
ใส่ตรงนี้ก็ได้เลย
เออใส่ตรงนี้
ออกเจ็ดเม็ดแล้วเบิ่งไห้ได้คุณ แอวทั้งหลายอยู่ เริ่มมีคิดนะ เขย่าจังหน่อย เขย่าหน่อยเขย่าจังหน่อย
ไปไวเฮ้ วะ
นี่ขนาดขาดิเนี่ย
ว้าว
นี่ก็ต้องกันหนูที่มันเยอะหรอกวะ ตามนก
บ่แล้วก็ยังคืนข่อยบ่นั่นเด้
นะ
เอ้ยยางรถมันก็บ่นั่นแน่ปานใด
บัดนี้กับบ่นี่ก็ตึงลูกมาก็เลยมาทันอยู่ถามแยกผู้ดี
นี่แล้วนกออกแล้ว
นี่แหละสิ่งที่มันเป็นอมตะ
มือนี่ง่วงนอนคือว่าไม่ได้ซ้ำเศร้ามันบ่
บ่ละ
เนี่ย ไม่ได้ซ้ำเนาะ
เขาว่าไปซ่อมเครื่องให้อีนั่นอีนี่ที่ไหนได้เว้ยขาถือจับขาไปเลย
บ่แม่นก็ หักเนาะที่มันหัก
อันนี้ไม่ไม่ไม่กัน ไม่ที่ไหน
ไม่พันเนี่ยคอยนี้จะไม่ไปยุ่ง
ฟันถึงนกกระเหยียบแล้วมันตัวมันนกกระเหยียบ
โอ้ยใบแรกเอ้ใบไม้ที่นี่
นี่แหละไม่เสียดีทั้ง ดีได้
แม่นตั้งนี้
เสียเสีย ตรงตรงมันบ่ได้ดอกไอ้ทั้งงงหน่อยนี่
ไม่ได้สุดอีก
ไอ้ไอ้ตรงตรงที่ทางเรามานี่มันมีต้นแจงอยู่แล้วนะ
หากระแล้วขึ้น
ครับผมคนต่อเยอะไหมครับแถวนี้คนเล่นไหม
ไม่มี
ทำไมมันเหนียวจังวะ
มีแต่ผมต่อนกกวักเลย ได้มามันได้มาเลยไหม
ที่เราขับรถไปวันนั้นไม่
ไปตรงนู้นก่อนไปเอาไอ้คารมกับไอ้นี่ก่อน
ไม่ไม่ไปทางนี้เหรอ ทางนี้มันขับรถย้อนสอน
ช่วงสอนก็แป๊บเดียวนี่ไม่ไกลนี่ลงมาก็ถึง
ย้อนก็ย้อน
เก็บเสียงเก็บเสียงเก็บเสียง
ดูปิดแค่นอก
กูว่ากูไม่ไงแหละ กูเลยเหลือตัวมันอยู่นี่
ปลดล็อกพเนียดไม่เลยอาจารย์แหม่มครับผู้แรก ได้มือเนี่ยของทีม กับเจ้าบุญโฮม ริว ริวเฟียง เอ้ยพวกว่าริวตันดอกมันริวเฟียงพี่น้องนานๆทีมีกรุ๊ป ริวตันโอ้ยริวเฟียงเสียงใหญ่ เจ้าบุญโฮม จัดก่อนใครเลยครับ นกต่อตัวหลัก ของอาจารย์แหม่มครับ นั่นครับผม เอ็ดแล้ว แม่มาเปดีเลยพี่น้อง
ต่ำอยู่แล้ว
เออ โอ้หมายหมอครับครับพี่น้อง ว้ายมันมีหมองโดดเนาะค้อนเกดีเป็นนะ ขึ้นหัวเสาหมองกันกระเจาะเลยเนาะ
จังหวะพอดี
อืม คุณครับไทยเก็บภาพกันพันว่า เออเก็บภาพ เออปลดล็อกได้ครับพี่น้องมาเรียนไม่แล้วดิเนี่ย เออ เออคอร์สไปขึ้นนี่ไปหาอาจารย์ทุนใส่ให้
เพื่อแล้วได้กับเมานึง
เออไปแล้วก็เมาได้นอนชั่วโมงหนึ่งบ่ ตีสามบ่ได้นอนอยู่เออตีสองบ่ได้นอนอยู่พะนะพี่น้อง
พอได้อยู่ไหม
เสียงหน่อยมัน โอ้
ไฟเงา
หลายเงา ตรงไงลองได้กิน กิน กินไหม เลี้ยงตัวนี้เก็บไว้ เสียงหน่อยปะมันหน่อยตัวหนึ่งบ่มันมีหน่อยหนึ่งหน่อยจัดแล้วก็หน่อยหนึ่งนี่ตรงแถวนี้
โอ้
เอา
มัน
ไปหมันคือเก่าครับพี่น้องบุญโฮม
พอได้อยู่พอได้ทำ
หมันคือเก่าแหละหมันก้อนหมูแหละครับมือนี้ ห้อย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 อย่าออกมาเด้ออย่าออกมาเด้อบักเข่า มาตัวนกกระสีดอก
ลองเพลงหลายก็
<laughs> จัดแล้วอาจารย์แหม่มจัดแล้ว อืม
พอได้กำขาไงเขา
อืม กำก้อนมูสมแม่กำขา
โอ้ยโตนะกับล้นมือ
มันบอกกันอยู่บักเลี้ยวอยู่หุ่นวะ บักเลี้ยวอยู่หันบ่
เร็ว
เออ บักตัวเที่ยวบักมันตัวหุ่นบ่
โตนะบ่เว้าเลย
แต่ว่ามันมีบักจ่อยมันมีหน่อยบักมันมีนอกหน่อยบักหนึ่งเด้
โตพอได้อยู่โต ไล่กัน ขึ้นว่าเด้
นี่มันหน่อยก็หน่อยก็
เอาออกมาดูที
มันหน่อยก็บักเลี้ยวไหม เสียงไหม
ตัวใดตัวใด
ตัวบนขันนี่ไหม
แกงไง
ถ้าได้ยินอยู่เลยมั้ย
ยังว่า บ่ได้ยินตัวบักนี้กับตัวเที่ยวว่าตัวเสียงหน่อยที่มันมาขันอยู่หั่น
ตัวเหยียบไปมื้อนั้นตัวใดคันวะ
บักนี่มันบ่เถียงบักเขาน่ะมันโดดไปโดดมานั่นบ่แม่น
พอได้อยู่เนาะหลายคอ
โอ้ย คักแล้วเนาะ
เออหักจะเนาะ
เออเออ
พอได้นะ
กำดีๆด้วยแม่น
แต่มันเสียงหน่อยวะเจ้ามันสิเป็นบักเลี้ยวบ่ซั่นแหละ บ่แม่นดอกบักเลี้ยวต้องเลี้ยวกว่านี้ไหม
กินดิน
กินดินของนั่นแหละ นี่หลายนกแถวนี้เป็นจังซี่แหละหลายตัวแรกกอไผ่อย่างงาม
พอได้บ่หลาย
งามดิ
มันเป็นอะไรคือว่าไว้อมยิ้มจะได้เสียนนี่นะ
เออบ่ต้องนับดอกคันเขาเข้ากันนี่
อืม แต่ว่า
สองนั่นน่ะฟังก็สี่น่ะอันนี้อันนี้ก็สี่นี่
มัน
แปดสิบบ่
จะเฝ้านั่นเด้อตัวนี้เบิ่งกันให้จะเป็นบักเลี้ยวฟังก่อน
เออฟังฟังมันไป
มันบักเลี้ยวนี่สิ มาขอจีบเอาดอก
เอาลูกอ่ะ เอาเอาไปดิเอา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 ตีหัวมันตีมัน
เพราะว่ามันบ่ได้ยินเสียงมันไหมแต่มัน
ตีหัวมัน ตีหัวมัน เอา เอาเอา
ที่ว่านกตัวนั้นมันอยู่ทางในพุ่นเด้อ
จิตี้เขาบ่ลูกดูนี่
แม่นบ่
ไอ้ยา
ตัวเลือ
ยังวะแต่ว่าตัวนี้มันบ่มีสีไหม
ตัวนี้ผมไม่ได้ยินเสียงนี่มันเสียงอะไรนี่
เขา เสียงน้อย
เสียงน้อยน้อย
เด้
น้อยคือบักกันอยู่ก่อนนี่น้อยมันมีนกอยู่นี่สามสี่ตัวมื้อนั้นน่ะตัวใดบักเสียงบ่ออก
แม่นอยู่นกสองตัวนึงก็บินมาจากทางหลังพี่แหละ
ถ่ายคนท่านละสูตร
ถ้าฟังเสียงกันยังว่ากัน พอมัน
ตัวใหญ่เหรอบ่วะ
ขังไว้ก่อนนกตัวนี้หาเทียนแม่นบักนั่น
ฟังไว้ก่อน อืมเดี๋ยวให้บ่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงกันยังจัดว่ากัน
ได้ยินแต่เสียงมันคูนี่
มันคูยุนบนปล่อยคารมต่อมถังนี่
มีมีปออยู่คืนหนึ่ง มีนุนมีมีนุนอยู่คำหนึ่ง
บอกมันเลี้ยวกว่านี้ มันเลี้ยวบักคักนี่ตรงนี้นะ
บ่
ตีฟังอาจารย์เช่นเม็ดนะนี่ว่านกตัวผมเหรอ
เอ้า มันสิตายแล้วบ่
เอาสีท้ายอยู่เนี่ย
เป็นเรื่องธรรมชาติ
เอาพี่น้อง
ใส่ทางใดเนาะบัดนี้
นี่ไงชาวบ้านผมเนี่ยจังว่ากันพี่น้อง
พอได้อยู่โฮม
อาจารย์แหม่ม อาจารย์แหม่มมา
มาทีหลังหมู่
มาที่หลังมูเลยก้อนมูเลย
โอ้เป็นตาขาเนาะ
เอา
เอาจังว่ากันครับพูดหน่อย
นี่แหละคนคนพิการตรงนี้
เออ
เออคนจะควงเติบอยู่เด้
<laughs>